วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย อยู่กับ Toilet Tower Defense ในตอนที่ 4 กันแล้ว และ part นี้ต้องบอกเลยว่ามาพบกับความเกลือทำให้การเล่นของผมนั้นเหนื่อยมากยิ่งขึ้น ต้องฟาร์มเยอะขึ้น มาดูกันนะครับชีวิตผมนั้นจะรันทดเพียงใด และจะใช้เวลาในการเล่นไปนานแค่ไหนและเจออะไรบ้าง ฝากกดไลค์แล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันครับ แต่ช้าก่อน ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำทุกคนด้วยแหละ ร้าน Bubble Shop บริการต่างๆใน Roblox ครบจบ ไม่ว่าจะเป็นบริการจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน King Legacy มีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบ บริการจำหน่าย ID เทพ All Star และบริการจำหน่าย ID ไก่ดองเพชร Anime Adventure มีตั้งแต่หลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสน gem กันเลย หรือจะเป็นบริการเกม game pass ราคาสุดคุ้มที่ถูกกว่าเติมเองด้วยนะ ใครที่สนใจอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ร้านของผมเอง ปลอดภัยได้ชัวร์ฝากร้านของผมด้วยนะครับ สูตรบรรยากาศผมบอกว่า say hello กลับมาอีกครั้งกับบรรยากาศที่แสนจะคิดถึง แต่ตั้งแต่ที่ map ปิดไปผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลย เอ๊ะ แต่ก็ถูกแล้วไหมก็ map มันปิดแล้วจะเล่นได้ยังไง ซึ่ง map กลับมาแล้วคุณผู้ชมหลายคนก็มาคอมเมนต์เลย พี่ EP ต่อไปต้องมาได้แล้วนะ มาด่วนๆเลย แวะเปิดกระเป๋าเช็คความเรียบร้อยทุกอย่างอยู่ครบ แอบส่องตู้ดูสิมีอะไรน่าสนใจบ้าง เจอแฟนคลับผมจึงกระโดดเพื่อทักทาย เข้ามาเล่นและคนดูก็ตามมาเล่นด้วยกัน น้องๆเลือกโหมด hard ผมก็เลยเลือกโหมด hard ตาม ช่วงแรกๆการเดินเกมทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความปกติสุดๆ แต่พอเล่นไปแป๊บๆมีกลิ่นตุๆยังไงก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะพวกเราเล่นกันหลายคนทำให้เลือดบอลนั้นเยอะ ผมก็คิดว่าเรายังเอาอยู่อยู่ดีแหละ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก สวัสดีจ้าดีจ้าชุดฉันน่ารักไหมจ้าน่ารักมากครับ น่ารักเอาไปเขาแวะแซวนิดนึง ตอนแรกน้องไม่ได้ใส่ชุดนี้มา แต่โผล่มาอีกทีใส่เสื้อนายฟอนด้วยก็ไม่แซวไม่ได้แล้วไหมโคตรจะเท่กลับเข้ามาดูในเกมโอ้โหเพ่เราแพ้ละมาลงกันใหม่ แต่เขามาคนเดียว ไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นกับคนดูนะ แต่เล่นด้วยแล้วแพ้แบกไม่ไหว ผมอาย คือพอไม่ได้เล่นนานๆมันก็จะมีความเบลอนิดนึง ขอวอร์มให้ฝีมือมันเข้าที่แล้วมาแจมกันได้ครับ เอาเลยครับมาถึงตรงจุดนี้ผมไม่รู้จะพากอะไร เพราะมันมีแต่การเล่นเดิมๆการกระทำเดิมๆแต่เอาเป็นว่าพอเราเดินทางมาถึง wave ที่ 50 เราก็สามารถชนะบอสได้ครับ ก็คือถ้าลงคนเดียวก็พอจะผ่านได้อยู่ แต่พอลงกับเพื่อนก็จะเป็นอีกเรื่องนึงและจากนั้นนะครับผมก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปเมื่อ 65 ล้านปีที่แล้ว
อะไรอ่ะ เจอไดโนเสาร์ครับผมคุณผู้ชมแฟนตาซีมาก คือมัน <laughs> น่ารักอ่ะ
อันนี้คือไดโนเสาร์ผสมจระเข้หรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นด่านไหนกันดี เอาเป็นนี่ละกัน ผมจะเปลี่ยนตัวนิดนึงนะทุกคน
ในรอบนี้ผมก็จัดทีมเอา Titan Speakerman ลงไปด้วยละกัน
คือแบบจะได้เปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดนึง ก็คือผมจะฟาร์มเงินไปนะครับในช่วงนี้ เอ้าลงตัวไม่ติด เอ้าเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดอะไรก็ไม่รู้ ปรับเสียงเกมนิดนึง ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดว่าภาพเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าผมย้ายมาเล่นในโน้ตบุ๊กละ
จริงๆก็แค่อยากจะใช้โน้ตบุ๊กที่ซื้อมาให้เกิดประโยชน์ที่สุดก็เลยหยิบมาอัดคลิปแทนคอมซะเลย และใน EP นี้เนี่ยผมก็ได้ทำการลองเปลี่ยนโปรแกรมอัดคลิปจาก OBS เป็น Action ดีไม่ดีก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
สลับเจ้ามอนที่มาตรงนี้เนี่ย ผมลงเป็นนินจาก็ช่างมันปล่อยมันไป ลงแต่ตีไม่ถึง
กะว่าจะลงนินจาดักอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าระยะโจมตีมันไม่ถึงก็ลืมคิดไปเลยไม่ได้เล่นนาน
ถ้าเป็น wave อื่นมันจะเป็นแบบ wave 120 110 ไออะไรงี้ ไม่ใช่
คุณฟ้อนต์เขาเล่นมุกอะไรครับเนี่ยจากนั้นผมก็ทำการลง Titan Speakerman ลงไปความเก่งอาจจะพอได้แต่ความเท่เนี่ยเกินร้อย
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ wave ที่ 21 นั่นเองนะทุกคน ผมไม่รู้จะพากกันเลยจริงๆอะเอาเป็นว่าข้ามเลยละกันนะเอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ wave 31 คือผมลง Titan Speakerman เรียงกันแบบหน้ากระดานอย่างนี้เลยนะ
ใช่เลยครับ wave ที่ 32 เลี้ยงเจ้า Titan Speakerman ยังกับบอยแบนด์เลยครับตอนนี้
ดูเหมือนว่าผมนะจะ auto skip มากไปเห็นไหมคุณผู้ชมก็เตือนแล้วเตือนอีกเตว่าทำไมก็ยังทำ
โดยความที่เรานั้นอยากจะประหยัดเวลาให้ได้มากที่สุดกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเสียเวลาที่สุดเพราะมอนซ้อนทับจนเกม bug กันอีกครั้งหนึ่งเลยแหละครับคุณผู้ชมก็เตือนแล้วแต่ทำยังไงได้ครับก็คนมันอยากจะประหยัดเวลาแต่ก็เข็ดไหมก็คงไม่เข็ด
อัปเดตนิดนึงตอนนี้ก็คือเกมลื่นขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีความช้าช้าอยู่นะแต่ก็ดีขึ้นกว่าตอนแรก
และตอนนี้นะครับเราได้ทำการเคลียร์มันไปได้ระดับหนึ่งเกมก็พอเดินไปได้อยู่และสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้คือเกมกลับมาปกติมากๆแล้วนะครับแต่มอนก็ยังซ้อนทับกันอยู่แต่ไม่แหลกแล้วเราจะเคลียร์ทันไหมมันมาจอดที่หน้าฐานผมแล้วครับทุกคนผมก็พยายามเล่นให้อย่างเต็มที่ใส่ทุกอย่างที่มีแต่สุดท้ายนะครับเจ้าส้วมสุญญากาศก็เข้าฐานผมไปทำให้ HP หมดหลอดในที่สุดความสนุกของ Tower Defense คือการลงวนลูปอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะนี่มัน wave 19และทำไมทุกอย่างมันดูไม่ขยับไม่เคลื่อนที่ให้ตายสิเน็ตกากอีกแล้วเหรอเนี่ยสรุปผมเสียเวลาฟรี
ลงใหม่ก็ลงใหม่แต่รอบนี้ไม่เอาหลุดเด้งแพ้หรือค้างแล้วหรือบั๊กอะไรรู้นะเว้ย
ไม่เอาค้างไม่เอาหลุดไม่เอา bug ไม่เอาแพ้รอบนี้เล่นในโหมด hard เหมือนเดิม wave ที่ 31 กองทัพ Titan Speakerman ของผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มคุณผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมมี Mystic แต่ถึงไม่ได้ใช้คืองี้นะครับผมขี้เบื่อครับอยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างก็จะสลับไปเรื่อยๆแบบนี้แหละและก็ไม่ให้คลิปมันน่าเบื่อจนเกินไปยังไงเล่น Mystic เนี่ยมันผ่านแน่ๆอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับทุกคนดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะเดินทางมาถึง wave ที่ 50 โดยไม่มีอุปสรรคใดมาขวางกั้นโดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตและเราก็ทำการจัดการเจ้าบอส Toilet 3.0 ในรอบนี้เราชนะด้วยเวลา 38 นาที 58 วิก็ถือว่านานเอาเรื่องแวะมาดูตัวละครที่เข้าตู้ตอนนี้ซึ่งก็เป็นตัวที่ผมมีแล้วทั้งนั้นเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นในด่านทะเลทรายระดับความยาก hard ใช้ Dark Speaker ลงในช่วงต้นเกมแต่ว่ามอนนั้นดันหลุดไปได้ผมจึงทำการลง Ninja Camera ดักช่วงท้ายแต่เรานั้นก็ต้านไม่อยู่เพราะว่าเจ้าส้วมสุญญากาศนั้นมันช่างถึกจริงๆหลังจากที่เกมจบผมก็ทำการจะมาเริ่มใหม่แต่ทางตัวเกมก็ bug และไม่ warp ให้ผมผมจะทำการออกเกมแล้วก็เข้าใหม่อีกครั้งหนึ่งและในรอบนี้ wave ที่ 19 ดูแย่ๆ wave ที่ 20 ไปตามวิดีโอที่ทุกคนเห็นเลยขอลองใหม่กันอีกสักรอบไม่แพ้นี่ไม่ใช่นายฟ้อนต์จริงๆ และตอนนี้ผมก็ทำการลงอัปเกรด Titan Cameraman ลงไปใช่ครับในรอบนี้ผมลง Mystic คือต้องบอกเลยว่าคนนี้เขาเดาใจยากนะครับเอาใจยากนิดนึงเล่นมาทั้งหมด 38 นาทีเราก็อยู่รอบสุดท้ายแล้วในที่สุดเราก็ชนะไปได้ครับแม่เกมนี้รอบหนึ่งเกือบชั่วโมงเลยนะเนี่ยและถ้าคิดว่าผมจะหยุดแค่นั้นแล้วก็บอกเลยว่ามันไม่มีทางจากความคาดหวังของคุณผู้ชมผมจึงเอามาลงกับเกมและในรอบนี้ผมใช้เจ้า Camera Helicopter EP ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยซึ่งคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็บอกว่าต้องไปลงตรงต้นฐานเพื่อประสิทธิภาพที่ดีและใน part นี้ผมก็เลยมาใช้มันซะหน่อยเอาตรงๆถ้าเบื่อก็บอกมาเถอะนะไม่ต้องพูดเยอะคุยคนเดียวแล้วหนึ่งก็ทำยังไงได้กับคนมันเหงาอะ Dark Speaker ตีไปแปะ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  แวะมาอัพเจ้า Camera Helicopter กันสักหน่อยและในร่างอัปเกรดมันโคตรเท่เลยครับ ต่อด้วยการลงเจ้า Mad Camera ผมจะไม่ประมาทแต่เชื่อเถอะเดี๋ยวก็แพ้อีกทำใจให้ชินซะนะ แล้วผมก็อัพ Camera Helicopter มาอีกขั้นหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยเลือดมันก็ 5,000 แต่ก็โดนบอสไปทีเดียวตาย wave ที่ 14 มีความว่ามอนมันหลุดมาผมจึงทำการลง Mad Camera ดักด้านหลังอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งและแน่นอนว่าเราก็กันอยู่ปาดเหงื่อเกือบไม่รอดแต่เอาจริงๆไม่ต้องลง Mad ก็ได้นะเพราะว่าคนที่กันคือเฮลิคอปเตอร์เงินมาเราก็อัพกันเรื่อยๆและตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของเราก็อัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเลือดของมันก็อยู่ที่ 15,000 เลยทีเดียวเชียวและตอนนี้เนี่ยเราก็เดินทางมาถึง wave สุดท้ายแล้วซึ่งเราก็ใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด 44 นาทีกันเลยรอบนี้เนี่ยเข้าใกล้ 1 ชั่วโมงจริงๆแล้วครับซึ่งเราก็ได้ coin มา 844 นาทีกับ 800 coin ก็ คุ้มมั้งครับและเราก็มาส่องตู้สักนิดนึงเอาล่ะทุกคนเราก็มาอยู่ใน map ซึ่งเดี๋ยวผมว่านี่น่าจะเป็น FC ผมเดี๋ยวผมจะแบบว่าเดินมาตรงนี้ถ้าตามเอ้ยโอ้โหแค่เสื้อก็รู้แล้ว FC นะโอ้ยขอบคุณครับน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำการมาสุ่มตู้ก่อนนะครับทุกคนมา Kiss Camera 0.1% ไอตรงกลางอ่ะคือตัวใหม่แต่ว่าอันนี้กับอันนี้น่าจะเป็นบอสใหม่นะครับที่ผมเข้ามาก็คือเกมมันอัปเดตเนาะซึ่งมี Kiss Camera Jetpack Speakerman VIP Game Pass แล้วก็8 New Toilet แล้วก็ New Toilet System เหรอครับเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในเกมเนาะว่าหมายถึงอะไรซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมด 11,000 coin แล้วผมก็จะทำการมาสุ่มตู้นี้กันเพื่อหวังว่าจะได้เจ้า Kiss Cameraman แต่โอกาสได้นั้นช่างน้อยนิด 0.1% ผมเปิด luck คูณ 2 และเราก็มาทำการลองสุ่มกันเลยซึ่งในรอบแรกก็เกลือไปรอบที่2โหเธอเข้มจัดรอบที่3ท่องคาถาหลวงปู่เข็มแต่ตอนนี้หลวงปู่เข็มก็ไม่ช่วยรอบที่4ขอให้ได้แต่เหมือนบุญที่ทำมาน่าจะหมดไปรอบที่5ท่องเอาไว้ในใจถ้ามันใช่เดี๋ยวก็มาเองรอบที่6ท่องนะโมตัสสะทำไมมันเกลืออย่างนี้ล่ะคะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยรอบที่7ขายวิญญาณให้ซาตานแต่ก็ยังเกลืออยู่ดีรอบที่8ถ้าจะเกลือขนาดนี้ลูกรัก GM คงไม่ใช่ผมรอบที่9เงินช่างล่อยหลอแต่ legend ก็ยังไม่ออกหนอโอ้โหทำกันได้รอบที่10เงินทั้งหมดที่สะสมมาช่างไร้ค่าซะยิ่งกระไรรอบที่11ท่องเอาไว้เดี๋ยวมันก็มารอบที่12แม้แต่ legend ยังไม่โผล่หน้ามานี่แอบแกล้งกันปะครับสุ่มจนเงินหมดตัวแต่ไม่ออกอะไรดีๆเลยแต่ผมก็ไม่ได้ยอมแพ้นักหรอกนะครับผมจึงขายตัวที่สุ่มได้เพื่อที่จะมาสุ่มใหม่นี่มันผีพนันชัดๆซึ่งรอบนี้ผมก็ทำการขาย epic เพื่อที่จะไปสุ่มตัวเลยแหละแต่ก็เกลือเกลือล้วนเกลือสมใจอยากเลยล่ะครับ
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は好き。
และผมเนี่ยก็คับแค้นใจกับเกมมากๆ จึงอยากจะกดเติม แต่ก็ห้ามใจไว้ก่อน เพราะถ้าไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย คงจะแค้นกว่าเดิมน่าดู จากนั้นเราจึงยอมใจโดยการไปเล่น Toilet HQ ซึ่งก็มีคุณผู้ชมตามไปเล่นกันด้วย และในการเล่นครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะผ่านไปได้ยาก และในที่สุดเราก็แพ้กันนะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถแบกไหวนะ จะกู้สถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่านะ ตัวนี้เหรอที่แก้สถานะหลับใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มเงินกันไปก่อนนะครับ ช่วงนี้เราก็จะแบบไปไวแบบเร็วๆนิดนึงเนาะ ตัวต้นเกมของผมใช้ตัวนี้ไปเลย อ้าวลงไม่ได้ อ้าวลงไหม อึบลงไปเลย ระยะมันก็จะคาบเกี่ยวระหว่างตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้พอดี ขออีก8 บาทได้ไหม จะเอามาอัพของอีก5 บาท อีก2 บาท2 coin นั่นแหละ อัพไปเรียบร้อยสวยงาม <laughs> ชีวิตผมอีกยาวไกลมากเลยอะผมอยากได้ mythic อีกสักตัวหนึ่งอะคือจังหวะนี้คุณผู้ชมต้องกระทืบไลค์ให้ผมเยอะๆแล้วนะครับ นี่นี่นี่โอ้โหตัวระเบิดมานะครับ ตัวระเบิดมา2ตัวเลยป้าบระเบิดโอ้โหแล้วคือระเบิดเป็นวงกว้างนะทุกคนคือบางทีเราวางชิดติดกันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วนะครับถ้าเกิดเจอระเบิดนี่นะครับเราก็มาถึง wave ที่49 ซึ่งผมก็ขายเจ้าหมอทิ้งไปเลยแล้วก็เอาเงินนะครับมาทำการลงตัวละครแล้วก็อัปเกรดตัวละคร skip ไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้คือทีมของเรามันตึงจัดๆอะครับไม่ถึง30 นาทีก็จบนะโอ้โหอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยร้อยชนะโอ้โห27 นาทีชนะได้นะครับในรอบนี้ ต่อจากนั้นเราก็ไปลงอีกรอบเพื่อเป็นการฟาร์มเงินวนไปอย่างงี้ ชีวิตวน loop นรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่าในรอบนี้ผมก็ต้องชนะอยู่แล้ว และในการชนะรอบนี้เนี่ยก็ใช้เวลาเพียงแค่ 26 นาทีปลายๆเท่านั้นเอง แล้วผมก็เห็นคนดูแวะเข้ามาทักทาย จากนั้นผมจึงทำการแวะทักทายกลับกันสักหน่อย หลังจากผ่อนคลายกับการทักทายคนดู ชีวิตของผมก็กลับมาวน loop นรกอีกเช่นเคย และตอนนี้เกมก็จะจบแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ชนะอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งประเด็นก็คือรอบนี้นานกว่าเดิมประมาณ 2 นาทีนะครับไม่เป็นไร28 นาทีเนาะเพราะว่าเกมนี้ไม่ค่อยตั้งใจเล่นเท่าไหร่แต่ก็ยังชนะนะครับ และต่อจากนั้นเนี่ยผมก็ไปทำการ stream นะ ไปกันเลยไหมล่ะ คุณดูจอยมายัง ลิงก์เซิร์ฟธรรมดา follow แล้วก็จอยมาได้เลยครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะไปเล่นกันนะ ซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าใครแบกใคร แต่เอาเป็นว่าเราจุนเจือกันแล้วกันนะ โอเคโหตอนนี้สถานการณ์เกมเรียกได้ว่าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้เราก็ชนะนะครับ แล้วเราก็ได้มา800 coin เราเล่นกับคนดูเราใช้เวลาเล่นแค่ 24 นาทีนะครับ ประหยัดเวลากว่าตอนเล่นคนเดียว 1-3 นาทีเลยนะ ไอเราที่ติดใจการเล่นหลายคนการมีคนดูมันดีกว่าเล่นคนเดียวอ่ะเราก็เลยมาอีกแต่ในการเล่นอ่ะมันจอยได้แค่ 5 คนเราก็เลยต้องเล่นตัวยึกยักยึกยักไปมานิดนึงใครไวก็ได้เล่นกันไปนะครับกี้เอาเฮ้ยอยากเล่นกับพี่ทำไงครับจอยให้ทันครับจอยแบบเมื่อกี้ให้ทันอ่ะไอที่แบบพี่วิ่งยักยึกยักยึกยักอ่ะนะเออจอยให้ทันแค่นั้นแหละแคมเมล่าโอ้ยอันนี้ถือปืนเหรอโอ้เท่จัดบางคนก็แนะนำให้ใช้ Ninja Camera กับ Dark Speakerman นะครับมันก็ดีแหละแต่ว่าเราจะใช้ตัวนี้ พี่เกย์ไหมไม่ครับไม่เกย์ครับคนดูแล้วคนถามเกย์หรือเปล่าถามอย่างเงี้ยฮะ
ตอนสุ่มพี่ฟาร์มหรือเติมครับมีเติมบ้างแต่ว่าฟาร์ม 80% เติม 20% ครับผมชนะไหมในเกมนี้ก็สามารถชนะไปได้นะครับโอ้ได้มา 880 ด้วยเพราะว่ามีเพื่อนในเกมจอยมานะครับทำให้เราฟาร์มเงินไวขึ้นอีก 80 coin กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแบบมันมี 2 ทางนะครับทุกคนอันนี้เกมที่ 3 ที่เราเล่นกับคุณผู้ชมแล้วนะครับแล้วก็ชนะไปเลย 2 เกมมันมา 2 ทางอ่ะคุณผู้ชมดูดิ ซึ่งว่าแน่นอนอีกรอบนึงเราก็ชนะนะครับและเราก็ได้มา 880 coin เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมบางคนในเกมทำให้ได้เงินคูณขึ้นไปอีกและต่อไปเราก็จะไปตะลุยกันในโหมด Nightmare ซึ่งก็เป็นโหมดที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราแพ้กันยับยับรัวๆเลย แล้วผมเนี่ยก็ทำการจัดตัวละครนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องพลิกๆอยู่ก็คือว่าผมจะเอาอัปเกรดไททันไปแต่ผมดันเอาไปผิดตัวนะครับเอาอัปเกรดไททันออกซะงั้นแล้วมาดูกันนะครับว่าการลง Nightmare โดยที่เอาตัวละครไปผิดตัวแบบไม่ได้ตั้งใจนั้นจะสามารถเอาชนะในโหมดนั้นได้หรือไม่และในรอบนี้ผมเอา Medic Cameraman ไปด้วยนะซึ่งก็เป็นตัวที่คุณผู้ชมใน part ที่แล้วแนะนำมาว่าที่พี่แพ้บ่อยเพราะพี่ไม่ได้เอาตัวนี้ไปยังไงล่ะผมก็เลยสงสัยว่ามันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอจึงได้อ่านเม้นต่อปรากฏว่ามันเป็นตัวที่สามารถแก้ไขสถานะหลับได้นั่นเองรู้งี้ใช้ตั้งนานแล้วปะผมไม่ได้จะเอาไอ้เจ้าตัวนี้และผมเนี่ยก็เพิ่งจะรู้ตัวนะว่าเอาตัวไปลงผิดถึงในครั้งนี้เราจะเอาตัวละครมาผิดแต่ผมก็ยังตั้งใจเล่นเพื่อให้ดีที่สุดนะครับและดูเหมือนว่า step การลงตั้งแต่ช่วงแรกจนไปถึงกลางเกมเนี่ยดูเหมือนจะผ่านไปได้อยู่นะครับเนี่ยและผมเนี่ยก็เล่นจนเดินทางมาถึง wave ที่ 50 นะก็ขอบอกเลยตรงนี้ว่าเราสามารถเอาชนะได้โดยไม่ใช้อัปเกรดไททันนั่นเองและตอนนี้นะครับผมก็มาเล่นอีกรอบหนึ่งแต่ในรอบนี้นะครับบ้านแหกแหวกกระเจิงแต่ที่พีคคือผมเล่นไปถึง wave 49 แล้วอีกแค่ wave เดียวจะชนะแต่ทำไมผมแพ้รู้ไหมผมฟาร์มไปแล้วผมตัดคลิปไปหันมาอีกทีมอนเข้าบ้านและรอบนี้ผมก็แพ้อีกแล้วครับอะไรครับเนี่ยชนะแค่ครั้งเดียวมันเป็นไปไม่ได้ผมจึงตัดสินใจหยุดพักและเติม game pass lucky คูณ2ไปนะครับและจากนั้นเราก็จะทำการมาสุ่มตู้กันซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าผมอยากได้เจ้า Great Cameraman มากๆแต่ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 9,900 coin เอาตรงๆเลยนะครับสุ่มหมดตัวได้ Legend กับ Epic มารัวๆแต่ว่า Mythic ไม่ออกเลยผมจึงทำการเติม game pass เพิ่มอีก 999 Robux ได้มา 6,000 coin ในการสุ่มเพิ่มแต่ทั้ง 6,000 coin นั้นก็เกลือหมดเลยครับ
What is a man? What has he got?
ก็จะมีแต่ Legend กับ Epic อะไรแบบนี้แหละแต่ Mythic ไม่โผล่หน้ามาเลยนี่เป็น part ที่เกลือที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วครับพอ เอาไปดู part นี้นะครับพอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าทุกคนนี่ก็จะเป็นรสชาติแห่งความพ่ายแพ้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างนั้นจะได้ดั่งใจเราและสำหรับ part นี้ก็ต้องขอโทษที่ให้คอยนานด้วยนะและใน EP หน้าผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มให้แบบเบิ่มๆแน่นอนแต่ EP นี้เนี่ยไม่ไหวจริงๆครับผมสุ่มเท่าไหร่ก็เกลือไม่ได้ Mythic เลยสักตัวหนึ่งงั้นเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนจบด้วยนะครับบ๊ายบาย